ทำเอาคุณพ่อครับอย่างคุณฟลุค จิระเครียดนะครับหลังจากลูกสาวคนโตน้องจูนี่เนี่ยมีไข้สูงฮะถึง 38 องศาเซลเซียสล่าสุดนะครับคุณฟลุคเนี่ยเผยว่าน้องจูนี่ไข้ลดลงแล้วก็เลยคลายความกังวลไปนิดหน่อยนะครับตอนแรกเนี่ยที่กังวลเนี่ยเพราะว่าฝากไว้กับน้าแล้วน้าไปเจอเพื่อนที่ติดโควิดมาตอนนี้ก็ต้องรอผลรอบที่3ของน้าอยู่นะฮะน่าจะอีก 2-3 วันถึงจะรู้ผลครับส่วนตัวตอนนี้แยกห้องอยู่เลยฮะกับ แอปเปิล เนี่ยเพราะว่ากลัวว่าจะเอาไข้ไปติดลูกคนเล็กใจก็แอบสงสารจูนี่นะครับเพราะว่าลูกเป็นคนที่กินยาลดไข้ไม่ได้กินแล้วก็จะอ้วกเลยทำได้แค่เช็ดตัวเท่านั้นครับถ้าเกิดผลตรวจของน้าเนี่ยออกมาเป็นลบนะฮะก็คงไม่ไปโรงพยาบาลเพราะว่าไปก็เสี่ยงติดเชื้อตอนนี้ก็ภาวนาครับให้ผลออกมาเป็นลบก็พอครับ
ตอนนี้จะกังวลน้อยลงแล้วครับเพราะว่าน้องไข้ดีขึ้นแล้วครับเริ่มตัวรุมๆเมื่อวานนี้คือร้อน38เลย
อืม
38.2 .3 อย่างเงี้ยคือโรงพยาบาลก็ไม่อยากพาไปอย่างเงี้ย <laughs> ช่วงนี้ก็แบบ อยากให้รักษาตัวที่บ้านก็ต้องเช็ดตัวบ่อยๆจนไข้ก็ค่อยๆลดตามลำดับตื่นมาตอนเช้าก็ ไข้เหลือ37กว่าแล้วก็ มีนิดหน่อยแต่ไม่มากแล้วมันก็สบายใจขึ้นเพราะว่าน้องเนี่ยจะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งคือ จูนี่เขากินยาพาราเซตามอลเด็กไม่ได้กินแล้วอ้วกเพราะฉะนั้นพอมีไข้เนี่ยผมก็จะกังวลเรื่องไข้เพราะว่าเขาลดไข้ด้วยยาไม่ได้เพราะ
ค่ะ
เขากินไม่ได้ผมต้องเช็ดตัวอย่างเดียว
ค่ะขอบคุณนะคะพี่ฟลุคค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ